มาเด้อมากินข้าวเด้อค่ะ เอิ้นเอาเด้อเหมิดไปเฒ่าเหมิดผู้ใดออมเหมิดไปเอิ้นเอาเด้อ กินมันเหมิด อิ่มแล้วบ่ ผู้นี้ก็
เอาข้าวอีกไหม ไปอยากได้ข้าวยกมือขึ้น
โอ้ยเนาะ ยกมือปานนักเรียนมานี่ กินสวยๆกินสวยๆ เอาแว่นตาใส่หัว เอาแว่นตาใส่หัวไว้ไปหาแว่นตาไว้ในกระเป๋า มึงสินั่งกระเป๋ากูมึงสินั่งแว่นตากูปะนะ ก็เลยได้อยากหัว แต่อันแว่นตาอยู่ทางพี่ก็เลยได้หัวขวนกัน
ไปนะ
เศร้าปากจักเทียว่าปะนะ ตามตามตาม ไปป่ามาแล้วค่ะไปส่งสการอยู่บ้านยายบรรเอิ้นส่งสการ รูปเจ้าไปมั่งก้างแล้วก็ว่าเบิ่งแม่ครัวแน่ค่ะแซ่บมากซั่นดอก <laughs> กลแมงว่าซั่นกึนจุนกึนจุน <laughs> ยามกลแมง ยามกลแมงกลหืดหืดอยู่ยามน่ะจมว่าเมียกลแมงว่าซั่นกองกลกองก๋อยอยู่
ยายผวางเอาอันทับพี่เห็นไหมเนี่ย
แนวแซ่บของอีสานบ้านเฮาขาดบ่ได้แต่ละมื้อต้องกินเด้ เนาะ
แม่น
แต่ละมื้อต้องกินเด้
กินจ้า เดี๋ยวเอาผัก
เอา อือหือ
เอาไปปลาเสียวหัน
ไป หัวจั่วจั่ว
หกละ 300
จั่ว พวกละ300บ่นี่ เฮ้ย กินกับผักซี่เนาะ
อย่ามาย่อยเย้ย
ผักซี่ผักซี่อันลาวไหม